สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับช่อง Kasaciki ในเกม The Patient S Remedy Part ที่ สิบห้า ใน route ของฮารุกิคนสวยขา ซึ่งแม่งน่าจะต้องเป็น route ที่แบบ ฉันต้องควักลูกกระตาแน่ๆเลย เพราะว่าวันนี้ฉันจะมาเล่น True Ending <laughs> เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่า กี่คิดว่ามันไม่น่าจะใช้เวลานานเท่ากับ Bad End กับ Good End นะ เพราะว่า True Ending เนี่ย
こんちは。
เราต้องตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่เจ็ดอ่ะ ให้เราเลือกเหมือนกับ Good Ending ทุกอย่างเลย แล้วหลังจากนั้นวันที่แปดอ่ะ ให้เราเปลี่ยนตัวเลือก ปกติอ่ะ เราจะเลือกให้ฮารุกิรวบรวบเราใช่ป่ะ แต่คราวนี้เราต้องเป็นฝ่ายป้าป้าฮารุกิแทน เข้าใจใช่ไหมว่าฉันหมายถึงอะไร เออ พยายามพูดเลี่ยงอยู่ พวกเราก็จะป้าป้าบกันนะ แน่นอนว่าป้าป้าบที่ฉันหมายถึงเนี่ย มันก็คือป้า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 บนั่นแหละ กับฮารุกิอ่ะ อืม ฉันเนี่ย ฉันเนี่ยสามารถป้าบกับฮารุกิได้อยู่แล้ว เพราะว่ามันเป็นการรักษาอะไรอย่างนั้นนะ อืม อันนี้ เอ่อ the end of my love เนี่ย มันอารมณ์เหมือนเป็นสำนวนนะ มันจะประมาณแบบ ก็ฉันก็ไม่มีทางเลือกอะไรแล้วประมาณนั้นนะ ถึงผลลัพธ์มันจะออกมาเป็นแบบไหน แต่สุดท้ายมันก็ทำเพื่อการรักษาแล้วก็งานวิจัย มันไม่ใช่สิ่งที่พวกเราอยากจะทำกันหรอก อืม พอคิดแบบนั้นเนี่ย มันก็เสียมูดชะมัด อืม มันไม่ต่างอะไรจากการถูกบังคับเลยอ่ะ ฉันอยากที่จะมีอะไรกับใครสักคน โดยที่แบบไม่ต้องมีเรื่องแบบนี้มาเกี่ยวข้องอะไรอย่างนั้น แต่สุดท้ายแล้วผลลัพธ์มันก็น่าจะเหมือนเดิมนั่นแหละ ฉันรู้สึกเหมือนกับว่าฉันเนี่ย ฉันรู้สึกเหมือนกับว่าฉันทำงานอย่างหนักเลยนะ ที่จะรักษาเขา แล้วก็คอยบริจาคน้ำให้กับเขาอะไรอย่างนั้น นั่นมันเป็นเหตุผลที่ฉันคิดว่ามันน่าจะโอเคนะ ถ้าเกิดฉันโกหกแบบไว้ลาย ไว้ลายมันอารมณ์เหมือนแบบโกหกในเรื่องที่ดีอ่ะ โกหกเพื่อให้สบายใจ แต่ความจริงมันก็เป็นเรื่องโกหกอ่ะ การโกหกมันเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะ ถึงแม้ว่าเราถึงว่าถึงแม้ว่ามันจะเป็นการโกหกที่แบบทำให้ฝั่งตรงข้ามสบายใจ แต่สุดท้ายมันก็คือการโกหกอ่ะทุกคน อืมเขาบอกว่าเขาโอเคนี่นะถ้าอย่างนั้นก็
粘膜摂取にしようと思う。
เรามาป้าบป้าบกันเถอะ เฮ้ว่าแต่ป้าป้าบมันคืออะไรอ่ะ
はい。お任せします。
ถ้าอย่างนั้นผมปล่อยให้เป็นหน้าที่ของคุณก็แล้วกันนะครับคุณโซตะ ตัดก่อนดีกว่าเดี๋ยวลืมอีก
Later.
โอเคหลังจากที่เราได้ทำการรักษาน้องยังดุเดือดไปในวันที่แปด วันที่เก้าเนี่ยกี่ก็จะข้ามมานะเพราะว่ามันซ้ำก็คือเราไปโดมอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมแล้วเราก็เซอร์ไพรส์น้องโดยการเอาปิกนิกไปนั่งใต้ต้นซากุระอะไรอย่างเงี้ย แล้วเราก็จะเข้าสู่วันที่สิบซึ่งจะเป็นวันที่ให้เราเลือกว่าเราจะอดทนกับโรคหรือว่าเราจะยอมแพ้ให้กับอาการของโรคอะไรอย่างนั้น เราต้องเลือกยอมแพ้ ถ้าจะ True Ending ซึ่งกูแบบหรอ <laughs> อืมฉันคิดว่าฉันยอมแพ้ดีกว่าเพราะว่าฉันทนไม่ไหวอีกต่อไปแล้วอ่ะ ฉันรู้ว่า สารสายน้ำเกลือเนี่ยมันเป็นสิ่งเดียวที่จะสามารถรักษาฉันได้ ฉันก็รู้แหละแต่ว่า แล้วมัน ทำไมมันถึงได้เกิดเรื่องแบบนี้กับฉันกันเนี่ย อาการที่อยากจะอ้วกของฉันเนี่ย อืมอาการคลื่นไส้ของฉันเนี่ยมันก็ทำให้ฉันอยากอ้วก แล้วมันก็กลายเป็นความหงุดหงิดแทน คนจาก เจ็ดพัน ล้านคน ประมาณครึ่งหนึ่ง ไม่ใช่สิ มากกว่าครึ่งหนึ่งของคน เจ็ดพัน ล้านคนเนี่ยก็เป็นผู้ชาย แล้วทำไมถึงต้องเป็นฉันด้วยล่ะที่มาเป็นโรคนี้อะไรอย่างนั้น มันควรที่จะเป็นคนอื่นมากกว่า ฉันสิที่จะเป็นโรคเทียนไขเนี่ย ถ้าไม่ใช่ฉัน สารยับยั้งพวกนั้นก็คงจะไม่ได้ผลกับฉันเหมือนกันใช่ไหมอ่ะ ถ้าเกิดมันไม่ใช่ฉันแล้วก็ ทำไมถึงต้องเป็นฉันด้วยอ่ะ ฉันแอบหวังให้โรคเทียนไขมันติดต่อกับคนอื่นได้จริงๆอ่ะหมายถึงแบบลามไปหาคนอื่นได้ ถ้าเป็นอย่างนั้นอ่ะฉันจะแพร่เชื้อให้กับทุกคนเลยถ้าเกิดมีคนป่วยมากขึ้น ก็จะมีแพทย์อ่ะมาวิจัยงานนี้มากขึ้นแล้วมันก็อาจจะหาวิธีรักษาเจอก็ได้อ่ะ มันความคิดที่แย่มากเลยอ่ะ ตัวเอกเราตรรกะแม่งตรรกะ True Ending ของตัวเอกแม่งเหี้ยทุก ไม่อยากจะพูดว่ะ ทุกรูทอะน่าจะทุกคนอะ หลังจากที่ฉันพยายามระบายความโกรธในหัวของตัวเองเนี่ย ฉันก็ดึงความสนใจของตัวเองไปได้นิดหน่อย แต่ก็ไม่ได้รู้สึกดีขึ้นเลยแม้สายน้ำเกลือมันจะว่างเปล่าแล้ว ฉันไม่อยากอาหารแล้วก็กินอาหารกลางวันหรืออาหารเย็นไม่ได้เลย ฉันไม่มีแรงที่จะเอาอะไรเข้าปากทั้งนั้น อืม ดูเหมือนว่าอาการคลื่นไส้มันก็ยังมาเรื่อยๆ เขาเรียกว่าไงอะ เหมือนแบบ อาการคลื่นไส้มันก็ยังมาเรื่อยๆแล้วมันก็รู้สึกแย่ยิ่งกว่าตอนหิวซะอีก ฉันก็ใช้เวลาที่เหลือทั้งวันบนเตียง ลุกขึ้นเพื่อที่จะไปเข้าห้องน้ำเพียงอย่างเดียว คือไม่ได้ทำอะไรอย่างอื่นเลยนอกจากเข้าห้องน้ำ อันนี้ก็จะเป็นวันที่สิบเอ็ดวันสุดท้าย ซึ่ง เราจะต้องเลือกรักษานะ
佐々木。
อันนี้มันก็จะเหมือนเดิม ระหว่างคุยกับรักษา อันนี้เราต้องเลือกรักษา ซึ่ง มันซ้ำกี่จะตัดแต่ว่าอันนี้จะไม่มีอันเซนนะทุกคน
A few inches later.
โอเค อันนี้ก็จะเป็นวันถัดมา ซึ่งกี่สคริปต์ไม่ได้ น่าจะเป็นช่วงสุดท้ายของ True Ending แล้ว นี่รูทฮารุกินี่จบเร็วเหมือนกันนะว่าแบบอาจจะเป็นเพราะว่าฉันขยันเล่นส่วนหนึ่ง เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่า True Ending ของฮารุกิมันจะแตกต่างจากคุณยาสุดะหรือเปล่า แต่ฉันคิดว่าไม่น่าต่าง แขนของฉันดูเหมือนว่าจะกลับมาเป็นปกติแล้ว พวกมันยังรู้สึกชาอยู่ แต่ว่าก็ไม่ได้แย่ถึงขั้นที่ว่าขยับไม่ได้หรอกนะ ตอนนี้มันกลายเป็นว่าเท้าของฉันอะรับผลนั้นแทน พวกมันหนักอึ้ง แล้วมันก็ทำให้ฉันเนี่ยเดินลำบากมากเลยอะ คุณหมอคิดว่า มันเป็นเพราะว่าร่างกายของฉันอ่อนแอ ไม่น่าจะเป็นเพราะว่าผลของผลข้างเคียง หรือว่า โรคเทียนไขหรอก มันก็เลยทำให้ฉันเนี่ยรู้สึกโล่งใจขึ้น นอกจากนี้ เขาก็บอกฉันว่าไม่ต้องตื่นเต้นไป เพราะว่าอาการของแต่ละคนเนี่ยมันแตกต่างกันอยู่แล้ว สิ่งเดียวที่ฉันรู้สึกเหมือนกับว่าฉันยังมีชีวิตอยู่เนี่ย ก็คือ ไอ้นั่นของฉันเนี่ยมันยังตั้งเดย์อยู่ ยังยังเต็มไปด้วยพลังเต็มไปด้วยแรง
お邪魔します。
ขอโทษที่เข้ามารบกวนนะครับ ฮารุกิก็มาหาฉัน ผลข้างเคียงมันยังแสดงผลอยู่นะ ฉันก็เลยไม่ได้ไปหาเขามา สองสามวันแล้วอ่ะ ฮารุกิก็เลยเป็นฝ่ายที่จะมาหาฉันแทน
体調はどうですか？
ตอนนี้รู้สึกยังไงบ้างอะครับ
うん、もう大丈夫。環境ドームに散歩でも行く？
อ๋อ ก็ดีขึ้นแล้วอะนะ แล้วนายล่ะ อยากไปเดินเล่นที่โดมอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมหน่อยไหมอะ
今日、冬設定なのでやめた方がいいですよ。体調が万全じゃない時に寒いの良くないです。
ตอนเล่น Good Ending บอกว่าเป็นฤดูร้อนใช่ปะ
それに、
พอมาเล่น True Ending เปลี่ยนเป็นฤดูหนาว
それ よりも。
คือรูปประโยคมันเหมือนเดิม แค่แบบเปลี่ยนบางคำ วันนี้มันเป็นฤดูหนาวอะครับ ผมก็เลยคิดว่าไม่น่าไปอะ อากาศหนาวๆมันจะไม่ดี กับคุณโซตะนะครับ เพราะว่าตอนนี้คุณก็ดูไม่สบายด้วยอะ นอกจากนี้ผมคิดว่า
ここの方が、ソータさんの近くにいられるなって。あ、あ、僕、何言ってるんでしょうね。
ว้าว ผม
気持ち悪いこと言ってすみません。
ผมอยากที่จะใกล้ชิดกับคุณให้มากกว่านี้ เอ่อ เอ่อ นี่ผมกำลังพูดอะไรอยู่เนี่ย ขอโทษถ้าเกิดพูดอะไรที่มันน่าขนลุกออกไปนะครับ
え、なんで？気持ち悪くないよ。嬉しいよ。俺もまったりするの好きだし。
นายหมายความว่ายังไงของนายเนี่ย มันไม่เห็นจะน่าขนลุกเลยนะ ฉันดีใจด้วยซ้ำที่ได้ยินนายพูดแบบนั้น มันทำให้ฉันรู้สึกสบายใจขึ้นเยอะเลยนะ ฮารุกิ บอก ฮารุกิเนี่ยน่าจะชอบฉันนั่นแหละนะ แบบชอบจริงๆอ่ะ ไม่ได้พูดเล่นนะจ๊ะ ไม่ใช่เรื่องแปลกหรอกนะ ที่ พวกคนอย่างเขาเนี่ยจะมาตกหลุมรัก หลังจากที่ได้มีสัมพันธ์กับใครสักคนหนึ่งอ่ะ แถมเราเนี่ย ยังมีอะไรหลายๆอย่างเหมือนกัน อย่างเช่นการเป็น สหายร่วมรบอะไรอย่างนั้นฮะ อารมณ์เหมือนจะสื่อว่าแบบเป็นโลกเดียวกันก็เลยทำให้สนิทกันไวอะไรอย่างนี้ ถึงอย่างนั้นฮารุกิน่ะเขายังไม่มีประสบการณ์ในการใช้ชีวิตหรอกนะ เพราะฉะนั้นเป็นไปได้ว่าเขาเนี่ย น่าจะเข้าใจผิดว่ามิตรภาพของพวกเราเนี่ยมันเป็นความรัก ก็คือตัวเอกเราอะคิดว่าฮารุกิอะไม่ได้ชอบตัวเองหรอก แต่ฮารุกิแค่ยังไม่เคย มีความรู้สึกกับเพื่อนคนไหนอะ แบบ อยู่ในโรงพยาบาลอย่างเดียวไม่ค่อยมีเพื่อนอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยคิดว่าฮารุกิอะเข้าใจผิดว่าเนี่ยคือความรัก แต่ความจริงแล้วฮารุกิก็รักแหละ ถ้าเป็นอย่างนั้นน่ะฉันก็ไม่ควรที่จะสอนเรื่องผิดๆให้กับเขาสินะ ยิ่งฉันไป ตอบรับเขาทุกเรื่องแบบนั้นน่ะ แบบไม่ใช่ดิยิ่งฉันไปตอบรับความรู้สึกของเขาแบบนี้ด้วยแล้วก็ เหมือนตัวเอกเรารู้สึกผิดที่แบบ อืม <laughs> รู้สึกผิดที่เหมือนฮารุกิอาจจะไม่ได้รักเราแต่ไปตอบรักรับรักเล่นๆแต่จริงๆแล้วอ่ะฉันก็รู้สึกแบบนั้นกับฮารุกิเขาจริงๆอะนะ แน่นอนว่าฉันเนี่ยเป็นประเภทที่แยกเรื่อง ป้าๆกับเรื่องความรักออกจากกันไม่ได้ อืมหลายๆบางคนเนี่ยอาจจะมองว่ามันเป็นเรื่องที่แย่แต่ว่า มันก็เป็นตัวของฉันนี่นะ ฉันไม่ได้อยากนอนกับคนที่ฉันไม่ได้ชอบ อืมถ้าทำแบบนั้นน่ะมันจะไม่ดูน่าเกลียดหรือไงอ่ะ อืม ก็จริงอยู่ที่ว่าฉันเนี่ยชอบใครสักคนเพราะว่าฉันอยากที่จะป้าป้าบเขา แต่สุดท้ายมันก็คล้ายๆกันไม่ใช่หรือไงอ่ะ เหมือนตัวเอกมันจะบอกว่าสุดท้ายแล้วคนเราคบกันมันก็ต้องมีหวังป้าบป่ะอะไรอย่างนั้นทุกคนมันก็ต้องป้าบกันอยู่แล้วเวลาคบกัน ฉันก็แอบเห็นด้วยว่ะ คือคือมันเป็นเรื่องที่ปฏิเสธไม่ได้อะสุดท้ายคนคบกันมันก็ต้องมันก็ต้องมีอะไรแบบนั้นป่ะมันก็ต้องคุยเรื่องนั้นกันบ้างอ่ะไม่ใช่จะแบบแบบ ใสๆอยู่ในโลกดอกไม้ทุ่งลาเวนเดอร์ล่ะทุ่งลาเวนเดอร์อย่างเดียวมันก็ไม่ได้อ่ะ มันเป็นเรื่องธรรมชาติของมนุษย์นะดิ ฉันได้ยินพวก คนอื่นๆเนี่ยมักจะพูดว่าเขาเนี่ยสามารถป้าบได้โดยที่ไม่ได้ชอบคนพวกนั้น แต่ว่ากับฉันน่ะมันไม่เป็นแบบนั้นหรอก ฉัน ฉันน่ะจะมีความรู้สึกรักกับคนที่ฉันได้ป้าบอย่างแน่นอน อันนี้ฉันพยายามเซ็นเซอร์อยู่ เซ็นเซอร์ด้วยตัวเอง ถึงแม้ว่าฮารุกิจะเป็นผู้ชายแต่มันก็ไม่ใช่เรื่องที่จะมารบกวนใจฉันเลย
あ、あの、
โซตะ
ソータさん、
วันนี้จะรักษาผมไหมอะครับ
今日は治療するんでしょうか？
ああ、そうだね。ちょっと間空いちゃったし、取り戻さないと。
อ่า แน่นอน มันก็ผ่านมาสักพักหนึ่งแล้วสินะถ้าอย่างนั้น ฉันจะชดเชยให้ก็แล้วกันอ่ะ แปลกๆแหละกูตัดก่อนดีกว่า โอเคเรามาต่อกันอีกนิดนึงดีกว่าตอนแรกอ่ะฉันกะว่าจะตัดแต่ กว่ามันจะไปถึงฉากนั้นมันอีกยาวเลยอ่ะมันมีย้ายห้องมีนู่นมีนี่ด้วย อืม ฉันคิดว่าฉันเนี่ยอยากที่จะได้ข้อมูลของฮารุกิเขาเพิ่มเติมนะเพื่อให้พวกคุณหมอเนี่ยหาวิธีรักษาฉันได้ แน่นอนว่าฉันก็ต้องรักษาเขาอยู่แล้ว แต่ว่าความกามของฉันเนี่ย มันมากกว่าสภาพร่างกายที่มันอ่อนแอของฉัน และแน่นอนว่ามันก็ชนะความรู้สึกรักของฉันด้วย ความรู้สึกในรักเขาของฉันด้วย <laughs> ก็คือไม่ว่าจะเป็นร่าง ถึงแม้ว่าตัวเราจะร่างกายอ่อนแอ ถึงแม้ว่าตัวเราจะรักฮารุกิขนาดไหน ความกามชนะอ๋อ กูรู้เลย กูรู้เลยว่าจะเกิดอะไรขึ้น สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือมีคนที่น่าเอ็นดูแล้วก็น่ารักอย่างฮารุกิเนี่ย สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือคนที่น่ารักและน่าเอ็นดูอย่างฮารุกิเนี่ย โดนใจฉันจริงๆ อะไรอย่างนั้นน่ะ มันทำให้ฉันเนี่ยอยากจะเห็นสีหน้าที่หลากหลายของเขามากขึ้น ชัดเลย
じゃあ、ちょっと支度するから、春樹くん、
<laughs> ชัดเลย โอเค ถ้าอย่างนั้น
自分の部屋で待っててくれる？
ฉันจะไปเตรียมตัวก่อนแล้วกันนะ นายไปรอที่ห้องของนายได้ไหมอ่ะ อืม กิมีความรู้สึกว่า อย่างเนี้ยมันก็ยังดีนะ มันดีตรงไหนรู้ไหม มันดีตรงที่โซตะกับฮารุกิรักกันไง ที่กิบ่นรูทของยาสุดะเนี่ย ก็คือโซตะมันไม่ได้รักยาสุดะใน True Ending อ่ะ กิก็เลยแบบลำเอียงหรอ เขียนบทไม่เท่ากันหรอ อืม แต่เรายังไว้ใจไม่ได้ ต้องรอไปดู ฉันก็ค่อยๆจับที่ชุดนอนของตัวเอง เหมือนกับว่าจะบอกเขาว่าฉันน่ะกำลังจะเปลี่ยนเสื้อผ้านะ
はい。僕のことは気にせず、ゆっくりでいいですからね。でも、
อืม
本当に無理はしないでくださいね。
อืมครับ ไม่ต้องเป็นห่วงผมหรอกนะ ใช้เวลานานเท่าไหร่ก็ได้เลยอ่ะ แต่ว่าไม่ต้องฝืนตัวเองไปนะครับ ตอนนี้ ฉันก็กดปุ่มเรียกพยาบาล
はい、どうされました？
ค่ะ มีอะไรให้ช่วยได้บ้างไหมคะ
あ、渋沢先生います？ちょっとお願いがあるんですけど。
เออ คุณหมอชิบุซาวะอยู่ไหมอะครับ ผมอยากที่จะให้เขาช่วยอะไรผมสักหน่อยอะ กูรู้เลยนะจ๊ะ อืม พวกคุณหมอชิบุซาวะเนี่ย อืม คุณหมอชิบุซาวะเนี่ยเขาทำได้ทุกอย่างเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่ดีหรือไม่ดีก็เหอะ ที่ฉันพูดเนี่ย หมายถึงแบบพูดกับคุณหมอชิบุซาวะ ฉันแค่แค่พูดว่าผมเนี่ยแข็งไม่ได้เหมือนกับปกติ มีอะไรที่พอจะช่วยผมได้หรือเปล่าอะไรอย่างนั้นน่ะ แล้วเขาก็เตรียมทุกอย่างมาให้ฉันเลย ฉันรู้ทันทีว่ามันใช้ยังไงบ้าง ถึงแม้ว่าจะไม่ได้เขียนคำอธิบายไว้ ความสามารถพิเศษ ดูเหมือนว่าเขาเนี่ยจะมีความสามารถพิเศษนะ ที่รู้ว่าคนป่วยเนี่ยต้องการอะไร นอกเหนือ นอกเหนือจากนั้นเนี่ย เหมือนกับว่าเขาเก็บความรู้ที่มันศักดิ์สิทธิ์มากๆเอาไว้ในหัวเลยอะอะไรอย่างนั้น อืม แต่คนเขาก็มักจะพูดกันนะนะว่าเส้นบางๆระหว่างความบ้ากับความอัจฉริยะมันก็ไม่ต่างกันสักเท่าไหร่อะ
春樹くん、お待たせ。
ขอโทษที่ปล่อยให้รอนะ ฮารุกิ แกไม่รอดแน่
そうたさん。いえ、
อืมโซโซตะ
待ってないです。全然。
ไม่ ไม่นะ ผมก็ไม่ได้รอนานขนาดนั้นน่ะ ใบหน้าของเขาก็เผยรอยยิ้มกว้างออกมาทันทีที่เห็นหน้าฉัน แต่ตอนเนี้ยเหมือนกับว่าฉันเห็นหางของเขากำลังกระดิกเลยนะ
早速だけど、ズボン脱いで。
ฉันรู้นะว่ามันกระทันหันไปหน่อย แต่ว่าถอดกางเกงซะ <laughs> ตัด
Uh.
กลับเข้าสู่ช่วงธรรมดา ซึ่ง โอเค ก็ ก็ ก็ไม่ได้แย่ คืออย่างน้อยมันก็ดีกว่าของคุณยาสุดะอันเซนอะ อืม หลังจากวันนั้นโรคเทียนไขของฉันเนี่ย มันก็แย่ลงขึ้นเรื่อยๆ เหมือนกับว่าฉันเนี่ยใช้ชีวิตเพื่อคนอื่นมานานหลายปีเลยแหละ ฉันขยับไม่ได้อีกต่อไป ลืมตาแทบไม่ได้ด้วยซ้ำ เหนื่อยเหลือเกิน อย่างน้อยฉันก็ได้ยินข่าวดีมานะ ว่าฮารุกิเนี่ยดีขึ้นเรื่อยๆ ยามหัศจรรย์นั่นน่ะ ดูเหมือนว่ามันจะทำให้เสร็จเพื่อช่วยฉันไม่ทันนะนะ แต่ด้วยเหตุผลบางอย่างเนี่ย ฉันก็รู้สึกพึงพอใจแล้วล่ะ เพราะว่าฉันเนี่ยได้ใช้ชีวิตอย่างเต็มที่แล้ว อืม Devouring the Tachiel ป่ะ น่าจะอย่างนั้นนะ น่าจะ Tachiel ได้มาอีกฉากจบหนึ่งแหละ แล้วก็เป็นอันจบรูทของฮารุกิอย่างสมบูรณ์ ถ้าจะให้แปลชื่อฉากจบก็ประมาณแบบถูกกลืนกินไปชั่วขณะอะไรอย่างนั้นอะอ๋อ รู้แล้วว่าทำไมฉากจบมาถึงชื่อนี้ โอเค โอเค เข้าใจละ <laughs> นึกก็นั่นแหละ เป็นอีกหนึ่ง part ที่ไม่ได้ทำให้เศร้า แต่ก็ไม่ได้ทำให้ร่าเริง สุดท้ายแล้วพระเอกเราก็เดสมอลเล่อยู่ดี ฉันคิดว่าฉากจบเดียวที่พระเอกเรารอดก็น่าจะเป็น True Ending นั่นแหละ เราต้องทำยังไงก็ได้ให้พระเอกรอด ก็ตามที่พูดเลยนะ เล่นฮารุกิจบแล้วเดี๋ยวกิก็จะไปเล่นมานาบุต่อ แล้วก็ฉากจบพรุ่งนี้เก็บเรียงเลย เกมนี้ฉัน ก็นั่นแหละ พูดไปหลายรอบแล้ว เล่นจบแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ จะเป็นอีกเกมหนึ่งที่ฉันแบบเล่นให้มันจบทุกรูทอะ <laughs> สำหรับวันนี้ก็ไปแล้ว บ๊ายบาย เจอกัน part หน้า